สวัสดีครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยเอาลุยเลย คนเดียวต้องจับไก่ย่างก่อน <laughs> นี่ครับแกงหน่อไม้ครับนี่ นี่ได้แจ่วเห็ดพร้อมครับเนี่ย นี่ครับมีเห็ดปวกนะ ไปนั่ง
เอาน้ำมันไก่ทามือไป
อืม ถึงไม่โยงอะไรมั้ง
ครับ
ปลากินกินเป็นไหมเนี่ย บ่หวานเหรออิสริ
เป็นครับจ่า
นั่นแหละล้อสดล้อสด อืมเสียงหมูไฟหน่อย ปากษา พ่อคอมเมนต์บอกว่าทำอะไรเก่งนะ
ไม่รู้ครับ
หืม อยู่ไอ้หมูอ่ะ
มันไม่เป็นครับ
หืมไม่เป็นได้ไง
พ่อทำเป็นครับ
นี่นี่ ตามวิชาอ่ะ
หืม พ่อบอกว่าพลปากษาทำอยู่ให้เก่งแน่ อย่ามวยซุ่มมวยซุ่ม นะครับกินแกงน้ำใหม่น้ำกันครับเนี่ย ก็ได้หม้อบอกไงกระทะบอกไงหนึ่ง ตักแบ่งกันพลโย่งก็เพิ่งหัดกินนะครับเพราะว่าไปกินส้มตำมาไม่อร่อย ส้มตำอยู่ไหนอ่ะ
ผมตอนอยู่เคหะครับ
<laughs> นะครับ วันนี้ใช้มือกล้องอีกคนหนึ่งครับ โอ้ไก่นี่แซ่บบ่เดียว
ใช่ครับ
<laughs> เอาไก่มาล่อคนเดียวเขา ไก่ย่าง อันนี้อยู่กันไม่เยอะครับ บางคนก็กินข้าวแล้ว ภาษาเคยกินไหมแกงหน่อไม้เนี่ย
เคยครับ กินบ่อยครับ
พ่อบอกว่าคอมเมนต์บอกว่าทำผงทำหยอยอร่อย
ไหนคืออะไรเนี่ย
หืม
ไม่รู้จักเลย
รู้ไหม
ไม่
จ่าก็ไม่เคยกินหรอก
เหมือนโจยหรือเปล่า
หยอยเป็นไงภาษา
ถ้าแกงพะโล้ครับแต่ใส่ใบชะพู
ใช้เป็นอะไรนะ
เหมือนพะโล้ครับแต่ว่าใส่ใบชะพู
ใบชะพู
ใช่ครับ
แล้วใช้ผงอะไรอ่ะ
ต้องถามพ่อ
อืมทำเป็นพ่อคอมเมนต์มาแล้วอืม เฮ้ยลองให้ทำทำว่าเป็นป่ะ เนี่ยคู่หูกันอ่ะ
ไม่รอด
นะ ไม่น่ารอด นี่ครับแกงหน่อไม้มันนี่ครับ แกงแบบคีโตนะ ไม่มีเนื้อเลย แต่พลบิวก็พลดิวก็นี่แหละ อีกคนนึงพลดิวไปไหนเนาะ พลบิวอ่ะเข้าเวียนป่ะ
ข้าวยัง
อืมจงมาให้แล้วนะครับผู้ใดเขาเวียนเขาย้ำ
เป็นชื่อ
หืม
เป็นชื่อ
เปลี่ยนชื่อแล้วเป็น
บัวขาวครับ
อ๋อบัวขาว นะครับ กินของกันเด้อ อ่าวัตถุดิบหรือรสชาติเนี่ย ตามที่เขาอยากกินนะครับ ใครดูวิธีการทำก็ ก็จะลองปรับเปลี่ยนตามที่เขาอยากกินเดี๋ยววันหลังจะทำให้กินกินไหมเนี่ย
จริงครับ
โครงไก่ย่างเนี่ย
กินนะ
ฮะ
คงสูตร
นะ ก่อนจะย่างขาย ที่โรงร้อย สับเองมาเองเดี๋ยวมือหลังเสร็จโครงไก่ย่างให้เบิ่งครับว่าเป็นยังไง กินได้ไหมเส อยู่เสียไม่ต้องถามครับ
จับมา เป็นทุกอย่างเลย
อยู่ในป่ากินทุกอย่างอ่ะ อืมโอเคครับ ใครจะกินข้าวก่อนโอเคครับเอากดไลค์หน่อย